สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ ให้ท่านชมระหว่างรถตักไฟฟ้า รุ่น XC958 EV เป็นรถตักไฟฟ้า 100% และก็ เหมาะสำหรับโรงงานสีขาวหรือโรงงานสีเขียวที่ต้องการ ดูแล คุณภาพนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับก็แล้วก็เปรียบเทียบกับรถตัก ที่เป็นเครื่องยนต์นะครับก็นี่แหละฮะ บุ้งกี 3.2 คิวเท่ากันนะครับทั้ง2รุ่น นะครับก็ พอเข้ามาก็ ถ้าเป็นรถตักไฟฟ้า นี่เลยครับ โลโก้ XCMG จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็นี่แหละฮะ รถตักไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะมี มอเตอร์ขับอยู่3มอเตอร์นะครับมอเตอร์ที่1เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเลยมอเตอร์ขับเฟืองหน้านะครับเฟืองหน้าก็จะเป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ จำนวนวัตต์100 วัตต์นะครับ แล้วก็มอเตอร์ขับเพลาหลังนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับก็100 วัตต์เหมือนกันนะครับก็กินไฟ2ตัว200 วัตต์นะครับ มอเตอร์อีก1ตัวก็จะเป็นมอเตอร์ ที่ควบคุมปั๊ม ไฮดรอลิกนะครับ ขนาดกำลังขับอยู่ที่70 วัตต์นะครับก็เท่ากับว่ากินไฟพร้อมกันถ้าสตาร์ทและทำงานพร้อมกันนี่ก็กินไฟอยู่ที่270 วัตต์นะครับก็ เป็นรถตักที่หลายท่านสนใจและเข้ามาชม ตอนนี้ แรงมากกระแสดีมากนะครับแล้วก็ ตัวนี้เวทน้ำหนักอยู่ที่19 ตันนะครับ ยก ระบบนะครับเป็นยกด้วย ไฟฟ้านะครับนี่ฮะปุ่ม up และก็ down นะครับคือเมื่อก่อนผมขายอีซูซุอยู่นะครับ ก็อีซูซุ360เนี่ยหัว เก๋งจะยกด้วยไฟฟ้าก็ประมาณเหมือนกันนะครับ on off นะครับขึ้นลง นะครับสามารถยกข้างบนได้นะครับนี่เลยฮะ ก็ ส่วนไฟฟ้า มอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้านี่อยู่ที่3ตัว นะครับแบตเตอรี่มีอยู่8ตัวข้างในนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ ชมแบตเตอรี่ นี่เลยครับ แบตเตอรี่ตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็ หรืออยู่ข้างล่าง แบตเตอรี่ทั้งหมด8ตัวนะครับก็ รุ่นนี้ชาร์จเต็ม อยู่ที่ประมาณ ชาร์จได้90นาที ไอ้ 90% ของแบตทั้งหมดนี่อยู่ที่ ประมาณ50นาทีนะครับแล้วก็ส่วนอีก 10% ที่เหลือก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก็เหมือนแบตโทรศัพท์ของเราครับ แล้วก็ที่ทดลองใช้ล่าสุด ก็คือ แบตจะลดลงไป ชั่วโมงละ 10% นะครับเท่ากับว่าเราชาร์จเต็ม 95 หรือ 100% เนี่ย จะใช้ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงติดต่อกัน แล้วก็เหลืออีก 20% ก็ไว้ชาร์จไปชาร์จต่อก็ชาร์จอีกประมาณ 50 นาทีก็ได้ 90% นะครับชาร์จ 1 ชั่วโมงก็ได้น่าจะได้ประมาณสัก 95% ของไปใช้ต่อได้อีก 8 ชั่วโมงได้สบายนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจ รถตักไฟฟ้า 100% อยู่นะครับเป็นคันแรกของประเทศไทย แล้วก็เป็นบริษัทแรกที่นำเข้ารถตักไฟฟ้า 100% ก็โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ 086-491-4246 นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ นี่เลยครับ รุ่นพี่ของเขานะครับคือเป็นตัว XC 958 TS นะครับตัวนี้เป็นรถตักไฟฟ้า บุ้งกี 3 คิวนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้าดิตัวนี้เป็นรถตัก น้ำมันนะครับ น้ำหนักรถอยู่ที่ 17.5 ตันนะครับตัวนู้นสเปคเหมือนกันนะครับน้ำหนัก 19 ตันนะครับแบตหนักที่แบตเตอรี่แล้วก็บุ้งกีจะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตัวนี้บุ้งกี 3 คิวนะครับ ขนาดล้อยางเท่ากันนะครับแต่ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย น้ำมันนะครับก็น้ำมันก็จะเป็นเพลาขับนี่ครับเพลาด้านหน้าเพลาด้านหลังนะครับ กอง อากาศนะครับกองเปียกแล้วก็ด้านหลังถ้าเป็นรถน้ำมันแทนที่จะเป็น แบตเตอรี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ นี่เลยครับ ผมให้ดู ตัวนี้ตูดไฟฟ้าไอ้ตูดน้ำมันนะครับสลับกันเลย ชุดนู้นตูดไฟฟ้านะครับก็ ทีมงานท่านใดมองหาอยู่ บอกตรงๆนะครับ958บุ้งกี3คิวตัวนี้นะครับที่เป็นน้ำมันราคาอยู่ที่ประมาณ3ล้านกลางๆ ส่วน ไฟฟ้าราคาคูณ2นะครับแต่บอกตรงๆว่าถ้าเปรียบเทียบรถตักของ XCMG แล้วก็รถตักของ ยุโรปนะครับ หรือรถตักของญี่ปุ่นที่มีใช้อยู่ประเทศไทย หากจะเป็นไซส์นี้ที่เป็นน้ำมันราคาเท่ากับรถไฟฟ้าเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ ซื้อไปแล้วไม่กินน้ำมัน แบตเตอรี่ก็ บอกตรงๆว่าผลิตมาจากโรงงานเดียวกันกับที่ผลิตให้ iPhone อยู่นะครับแล้วใหญ่กว่าการรับประกันก็เหมือนกันการใช้งานก็ดูแลเรื่องแบตเตอรี่เหมือนกับเราดูแลแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะครับดูแลเรื่องความชื้น ดูแลเรื่องฝุ่น ดูแลเรื่องอย่าให้มันร้อนเกินไปนะครับเราต้องอาจจะเป่าลม หรือ มีน้ำตัวฉีดไล่ความชื้น พวกข้อ หรือสลักต่างๆนะครับแค่นั้นก็น่าจะยืดอายุการใช้งานของรถได้แล้วนะครับ ที่สำคัญคือแรงไม่ตก ไม่มีน้ำมัน ทั้งน้ำมันเกียร์ และก็น้ำมัน เครื่องยนต์ มีน้ำมันอยู่อย่างเดียวก็คือน้ำมันไฮดรอลิกครับเพราะว่าเรามีปั๊มขับไฮดรอลิกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถใช้งานโดยที่ไม่ต้องรอรอบ คือเป็นมอเตอร์ขับทั้งหน้าทั้งหลัง ไปได้เลยนะครับก็ น่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่หลายท่าน มองหาอยู่และก็ คิดจะเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สมพลนะครับ ทีมงานบริษัทหจก.นครกุลนะครับที่ ส่งลูกชาย มาชมแล้วก็ test รถวันนี้ครับโดยน้องอาร์มนะครับก็น้องอาร์มผมรู้จักกันมานานนะครับเมื่อก่อนผมอยู่อิริสุอนาบันเซลก็ พูดคุยกันอยู่ตลอดน้องเขาถามซื้อหัวลากอยู่นะครับก็ นี่เลยครับ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดมองหารถตักไฟฟ้าอยู่หรือรถตักน้ำมัน ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ปกติผมโพสต์หรือส่งมอบแต่รถตักขนาดเล็กนะครับ ก็156 186 200 220นะครับใหญ่ที่สุดที่ผมส่งมอบไปก็เป็น938นะครับก็ ที่ ภาคใต้นะครับตอนนี้ผม เสนอรถตักไฟฟ้า ให้ท่านด้วยนะครับผมดูแลพื้นที่ภาคใต้ครับ44จังหวัดภาคใต้แต่หากท่านสนใจ จะ ต้องการข้อมูลจากผมไม่ว่าท่านอยู่ภาคไหนผมก็พร้อมให้ข้อมูลนะครับ ขออย่างเดียวว่า ท่านไม่ได้เป็นลูกค้าของเซลล์ คนไหน ที่จำหน่ายโดย OCR Company นะครับผมก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแลให้นะครับแต่ท่านใดที่ เป็นลูกค้าของฝ่ายขายของ OCR อยู่แล้วนี่ผมจะ เลี่ยงให้รุ่นพี่นะครับหรือรุ่นน้องเข้าไปขายนะครับก็ส่วนท่านใดจะสอบถามทั่วไปก็ยินดีครับยินดีให้ข้อมูล ก็วันนี้ ผมมาชม และก็มาเยี่ยมบริษัท OCR Company ที่บางละมุงชลบุรีนะครับก็ถือว่าถ่ายคลิปได้คลิปไปหลายคลิปเลยนะครับก็ เน้นที่สุดนี่เลยครับคลิปรถตัก ไฟฟ้ารุ่น XC958 EV รถตักไฟฟ้า 100% ใช้พลังงานสะอาดประหยัด แล้วก็เป็นรถตักที่มีอนาคต หลายท่านสนใจแน่นอน เมื่อไหร่ที่ท่านสนใจก็อย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-491-4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยและก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม จนจบคลิปนะครับเข้ามาเป็น FC กดไลค์กดแชร์ผมตลอดเลย นะครับก็บอกตรงๆว่าผมก็ภูมิใจมากที่ได้มาอยู่บริษัท OCR Company และก็ เป็นผู้จำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของ XCMG ทุกรุ่นและที่สำคัญคือเราเป็นผู้นำรถตัก ปีที่ผ่านมายอดขาย ของเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่สำคัญคือคุณภาพอันดับหนึ่งยอดขายอันดับหนึ่งแล้วก็ เรามีบริการที่ดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับหากท่านไม่เชื่อลองซื้อรถตักกับผมดู ท่านจะ รู้เลยว่า เราดูแลดีเรามีทีมงานพร้อมและ เรามีทีมสวิตพร้อม ทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม อย่าลืม คิดจะซื้อรถตักโทรมาที่เบอร์ 086-491-4246 เจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ก็จบคลิปนี้แล้วขออนุญาตเดินทาง ประจำพื้นที่ก่อนนะครับก็ขอบคุณมากครับ